ครับ การจัดงานในวันนี้มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานเป็นอย่างไรบ้างครับ
วัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้เพื่อส่งเสริม ท่องเที่ยวกีฬาและก็การเกษตรของประเทศไทย ถึงเราจะเป็นธนาคาร เจ ดี บี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับอยู่ประเทศลาวแต่เราก็สนับสนุนเต็มที่
ครับ พูดถึงความรู้สึกในการจัดงานในวันนี้ด้วยครับ
โอ้ความรู้สึกดีมากครับวันนี้จัดได้ดีจริงๆครับ วัตถุประสงค์ตรงที่ตามที่ทางคณะกรรมการได้จัดไว้ ตามที่ธนาคารได้ตั้งใจไว้ที่จะทำอย่างนี้ครับ นี้เราเป็นผู้สนับสนุนผู้สนับสนุนแม่ ทางผู้ประกวดนะครับจัดแต่ผมจะสนับสนุนทุกเวทีที่เกี่ยวกับท่องเที่ยว กีฬาการเกษตร หรือวัฒนธรรมความรู้สึกของผมนะครับ จัดได้ดีมาก แล้วก็ตามเป้าหมายวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจอยู่แล้ว นะครับ เพราะทางประธานบริหารของธนาคารผมท่านเอกพันธ์พระพิทักษ์ท่านตั้งใจที่จะ จัดงานในแนวนี้เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมและท่องเที่ยวและกีฬา การเกษตรเพื่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและลาวคือเป้าหมายของเราคือจะได้ดีมากผมขอชมเชย
คาดหวังในครั้งต่อไป ครั้งต่อไปนะครับ คาดหวังว่าจะดีขึ้นหรือว่าอะไรยังไงบ้างครับ
ผมคาดหวังจะดีขึ้นกว่านี้นะครับและก็ทางธนาคาร ยินดีที่สนับสนุนงานประเภทนี้ครับ ส่งเสริมประเภทนี้
ค่ะ
เรายินดี
ขอบคุณค่ะ
ฝาก ร้อนครับในการที่จะประกวดในรอบไทยในรอบในรอบประเทศไทยที่จะถึงด้วยครับ
อ๋อค่ะ ก็สำหรับใน
มีช่องทางอย่างไร
รอบ เวทีประกวด Miss Star Thailand นะคะ ก็จะจัดขึ้นวันที่ หก สิงหาคมค่ะ ซึ่งจุดประสงค์ของเวทีก็คือการ เฟ้นหานางงามที่เป็นตัวแทนของเวทีนะคะที่ตามจุดประสงค์ของทางเวทีอยู่แล้วค่ะ ซึ่งรายละเอียดต่างๆนั้นเดี๋ยวให้น้องแคทเป็นคนบอกนะคะว่าจุดประสงค์ของเวทีมีอะไรบ้างค่ะ แคทเชิญ
ค่ะสำหรับในบริบทของการประกวดเวทีนะคะ Miss Star Thailand นะคะซึ่งเขาก็เฟ้นหานะคะทั้งผู้หญิงนะคะที่มีความสวยแต่ว่าแต่ว่าไม่ใช่สวยอย่างเดียวแต่ว่าตามตรงตามคอนเซ็ปต์ค่ะสวยฉลาดมาดมั่นทันสมัยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะประชาสัมพันธ์เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการช่วยประชาสัมพันธ์ในทุกส่วนของในประเทศของเราได้นะคะยังไงก็
ใช่ค่ะทั้งการท่องเที่ยวการเกษตรนะคะวัฒนธรรมต่างๆค่ะ อีกอย่างนึงก็ต้องขอขอบคุณท่าน เอกพันธ์พระพิทักษ์นะคะ ประธานสภาบริหาร JDB Bank และก็ท่าน ดรพุทธิเศษชุมมาท่านลอยนะ
มิสเตอร์ลอย
มิสเตอร์ลอยนะคะที่เป็นฝ่ายต่างประเทศของธนาคาร JDB Bank
ครับ
แล้วก็ท่าน
ประเสริฐ
ประเสริฐ
กับประธานสภา
ค่ะท่านประธานสมาพันธ์
เลขาสมาพันธ์แห่งประเทศไทย
สมาพันธ์ภาพยนตร์ สมาพันธ์
ภาพยนตร์แห่งประเทศไทย
ภาพยนตร์แห่งชาติ
แห่งชาติ
ค่ะที่สนับสนุนเราเต็มที่ใช่ค่ะ